กลุ่มที่ 9 ค่ะ รหัสก็ 221 322 443 554 665 776 แล้วก็ 117 นะคะ คล้ายๆกลุ่มที่ 7 คือตัวที่มี 20 เป็น ตัวตัดสินชะตานะคะ เวลาเรามี 20 เนี่ยมันก็หมายถึงว่า เรา หมดตัวนั่นเองนะคะสูญสิ้นกลุ่มสูญสิ้น นะคะหมดเลยค่ะไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย การไม่เหลือเนี่ยมันทำให้เราเห็นสัจธรรมของชีวิต มันมีร้อยล้านพันล้านเวลามันจะหมดไม่เหลือเลยค่ะตัวนี้ค่ะ นะคะตัวนี้ตัวเดียวกลุ่มนี้นะคะอย่างไรก็จะมี26 20เนี่ยค่ะอยู่ตำแหน่งไหนแต่อาจารย์เนี่ยอยู่ราภะ นะคะเงินไม่เหลือเลยค่ะเงินหมดแต่อาจารย์ก็ ดีตรงที่ว่าทำกินกับคนที่ไม่รู้จักกันได้ นะคะตัวที่ช่วยอาจารย์มากที่สุดเนี่ยก็คือพวกคุณนี่แหละค่ะ พวกคุณที่มาเรียนเนี่ยนะคะแล้วก็อุดหนุนหนังสือ เห็นไหมคะก็คือตัวเนี้ยค่ะ ตัวท่านหนังสหัชชะลาภะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะช่วยอาจารย์ได้ก็คือคนนอกไม่ใช่ญาติพี่น้องค่ะ นะคะโดยเฉพาะคุณพ่อ นะคะคุณพ่อนี่พยาบาทเลยค่ะ นะคะ พยาบาทแต่เป็นฐานเกต นะคะ ก็เป็นอันว่ามหาสิทธิโชค เนี่ยมหาสิทธิโชค แล้วก็ภริยัง นะคะเพราะนั้นคู่ครองทั้งคู่จริงและคู่ผ่านเสียหมดนะคะดวงเนี้ย นะคะไม่ว่าจะเป็นดวงใครรหัสอะไรนะคะมัชฌิมาปัตตนิคู่เป็นชนชั้นกลางแล้วก็ไปลงมรณะทะเยอทะยาน พึ่งไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นดวงเนี้ย พึ่งใครไม่ได้เลย นะพึ่งญาติญาติก็เป็น6 20ใช่ไหมคะพูดญาติพันธุ พึ่งไม่ได้ค่ะพึ่งลูกนะคะทุกวันนี้ลูกส่ง ให้ใช้ ทุกเดือนอาจารย์ก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากเพราะมีอย่างน้อยก็ได้ทุกเดือน นะคะลูกจะส่งมาทุกเดือนค่ะเนี่ยค่ะมาตาปุตตะ นะ แล้วก็มรง ทาสิทาสา นะคะลูกอาจารย์ก็ให้อาจารย์ใช้ทุกเดือนตลอดมานะคะหลายปีแล้วป่วยก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้หมด นี่คือ ดาวอาทิตย์ฐานพฤหัส นะคะแต่ลูกอาจารย์หญิงไม่อยู่ด้วย นะคะไม่อยู่ด้วยก็หญิงเหมือนอาจารย์แหละค่ะนะคะอาจารย์อัตตตนุเนี่ยเป็นสุภา นะคะอัตตตนุเป็นสุภา ก็เป็นคนหญิงนะคะฐานจักรพรรดิ คนอื่นอาจจะไม่เหมือนอาจารย์นะคะแต่ว่ากลุ่มเดียวกันก็สูญเสียทุกคนนะคะบางคนบอกว่าหนูน่ะพ่อไล่ออกจากบ้านอาจารย์นะพ่อไล่ฆ่าเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นศึกกันค่ะมีปัญหากัน เพราะคู่ครองนะคะเพราะว่าพ่อไม่ชอบสามีไม่ชอบลูกเขย แล้วก็สั่งเก็บลูกเขยค่ะยิงลูกเขยตาย แล้วก็อาจารย์ก็อยู่ไม่ได้อาจารย์ก็เลยพาลูก3คนไปอยู่อเมริกาซึ่งก็ดีใจ เพราะว่าที่นู่นเรียนฟรีค่ะบ้านก็อยู่ฟรี เพราะว่าเราทำงานไม่ได้ นะคะทางนั้นเขาก็ให้ housing จ่ายให้ทุกเดือนเดือนละ400เหรียญ นะคะอาจารย์จึงมีชีวิตที่ มหาโจรเคหัง นะคะก็คือไม่ได้อยู่บ้านของตัวเอง บ้านของตัวเองก็เอาให้เขาเช่า นะคะแล้วอาจารย์ก็ไปอยู่บ้านคนอื่น ไม่ได้อยู่บ้านของตัวเอง นี่ก็คือชะตาชีวิตค่ะเพราะฉะนั้น หลายคนบอกว่าทำไมหนูไม่มีบ้านอาจารย์ก็ไม่มีบ้านค่ะแล้วการไม่มีบ้านทำให้เรามีอิสระ นะคะเรามีอิสระในการที่ไม่ต้องเป็นภาระ ลูกๆอาจารย์ก็มีบ้านของตัวเองทุกคน นะคะทุกคนก็ มีที่อยู่ นะคะอาจารย์ก็โภคสมบัตินาวัง อาจารย์ก็ประเภทเล่ร่อนนะคะ เพราะบ้านเนี่ยเป็นมหาโจรเคหัง นี่เฉพาะดวงอาจารย์นะคะให้ดูเพราะว่าชำนาญที่สุดเลยค่ะดวงตัวเองเนี่ยเห็นเป็นนาทีต่อนาทีทุกวันเลยค่ะนะคะอาจารย์ก็มีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตที่มีความสุขกับการที่ ได้หาเงิน แล้วก็ได้อยู่ ด้วยตัวเอง นะคะเพราะว่าตัวเองเป็นอัตตะตดุและก็สุภะ กลุ่มนี้จะเป็นอย่างนี้ ทั้งหมดเลยค่ะรหัสนี้นะคะจะเป็นอย่างนี้แล้วก็สูญสิ้นทุกคนค่ะ เลือกคู่ครองนี่เป็นแล้วแต่ดาวนะคะพอดีของอาจารย์เป็นดาวอังคาร เพราะฉะนั้น ที่ดีที่สุดในดวงก็คือตัวเอง กับลูกค่ะ นะคะลูกอาจารย์ ไม่อยู่ด้วยนะคะแต่ว่าช่วยทุกอย่าง ช่วยห่วงใยติดกล้องเต็มบ้านเลยค่ะ ติดทุกหนทุกแห่งแม้แต่ในส้วม นะคะคือเห็นกันถึงอเมริกาเลยค่ะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นบางทีก็ร่วมดูด้วย นะคะเป็นความสุขของลูกค่ะเป็นความสบายใจ นะคะเขาก็จะตามดูเราทุกโทรหาทุกวัน นะคะเช็ค24ชั่วโมงเปิดเสียงเข้าไว้ถ้าแม่ขยับตัวกล้องก็จะติ้งติ้งติ้งเห็นไหมคะเพราะนั้นอาจารย์ปลอดภัยค่ะปลอดภัยอยู่ในความดูแลของลูกหลาน ทุกวันนี้หลานก็ช่วยทำ เป็น เรื่องเป็นธุระนะคะ ในเรื่องขายหนังสือดูหมอ เรียกว่า เป็นหูเป็นตาแทนทุกอย่าง นะคะจะทำอะไรทำให้หมดแม้แต่สั่งซื้อของ Shopee Lazada อะไรก็ช่างเขาก็จัดการให้หมดเลยค่ะนี่คือชีวิตของคนที่อัตตตนุเป็นสุภะและเป็นดาวบุญนี่ค่ะอยู่บนฐานจักรพรรดิมันสำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอย่างเงี้ยไม่ประมาท ไม่ประมาทอ่อนน้อมถ่อมตนความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีคำว่ามากเกินไปค่ะนะคะเรายิ่งรู้ว่าเรา เป็นที่ เมตตาเป็นที่เอ็นดูของคนเราก็ยิ่งต้องอ่อนน้อมค่ะเราจะไปเห่าไปกัดเขาเหมือนหมาบ้านะไม่ได้ นะคะโดยเฉพาะเรื่องคู่เนี่ยไม่มีดีกว่า ไม่มีคู่เนี่ยมีความสุขกว่าเพราะว่าไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกของเขา นะคะเรายืมพ่อแม่เขามาเป็นคู่ครองสิ่งที่เราได้คือลูกที่น่ารักค่ะ นะคะ การที่ไม่มีเขาตอนแก่เนี่ยมันทำให้เรามีอิสระ ทำให้เราไม่ต้องไปเป็นภาระ คอยดูแลเขาไอ้ที่บอกว่ายามแก่เฒ่าแล้วก็ได้ช่วยกันกัดก้อนเกลือกินไม่มีค่ะในความเป็นจริงไม่มีค่ะโดยเฉพาะยามป่วยไข้ โอเคค่ะเรียนค่อยๆเรียนนะคะแล้วไม่จำเป็นที่ทุกคนดวงเดียวกับอาจารย์จะเป็นเหมือนอาจารย์ค่ะอาจารย์เป็นเพราะอาจารย์ดื้อค่ะอาจารย์ดื้อและเป๊ะเลยค่ะอาจารย์มาเรียนตรงนี้เพราะว่าอายุเนี่ยอยู่ในจังหวะที่ต้องเสียก็เสียตามดวงค่ะอาจารย์เลยตัดสินใจเรียนเลข7ตัว9ฐานเรียนจักรราศีอะค่ะ อยู่นานถึง5ปี รู้ทุกเรื่องแต่เขียนหนังสือไม่ได้ค่ะแต่7ตัว9ฐานอาจารย์ใช้เวลา30นาทีค่ะ โดยการเริ่มเขียนตำรา อาจารย์เขียนตำราเอามาขายคนการันตีว่าแม่นอาจารย์ก็เลยเรียนตำราของตัวเองค่ะ